คุณผู้ชมคะขณะนี้ยังต้องประเมินความเสียหายและผลกระทบที่ตามมาหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม ตามมาตราริกเตอร์ ซึ่งเป็นครั้งที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ศูนย์กลางของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย จนถึงขณะนี้สร้างความเสียหายไม่ต่ำกว่า หก จังหวัดค่ะ และมีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบสาม คน เสียชีวิต หนึ่ง คนบริเวณใกล้ๆกับอำเภอพานก็คืออำเภอแม่ลาวที่จังหวัดเชียงราย ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นั้นระบุว่ายังไม่กล้าที่จะกลับเข้าไปในบ้านเรือนนะคะ เพราะว่ายังรู้สึกได้ถึง after shock ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ บรรยากาศที่เกิดขึ้นที่อำเภอแม่ลาวช่วงนี้ติดตามจากคุณสถาพร พงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ คุณสถาพรคะ
คุณณฐาครับคืนนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยสั้นยาวตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับที่นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะครับจุดที่ผมยืนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับคือจุดที่ชาวบ้านจะใช้เป็นที่หลับที่นอนในคืนนี้ที่เห็นด้านหลังนี่คือเต็นท์ที่นำมาบังลมบังฝนไว้นะครับพวกเขาไม่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าบ้านหลายหลังนั้นมี รูปแบบของอาคารที่มีรอยแตกร้าวขณะที่บางหลังนั้นพังลงไปทั้งหลังในจุดที่ทางบ้านห้วยสั้นยาวนะครับอันนี้ผมอยู่กับ คุณหมอนะครับคุณหมอลพรัตน์บุรพัฒน์ชัยกุลนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยสั้นยาวคุณหมอครับ คืนนี้ทำไมชาวบ้านถึงยังคงมานอนอยู่ที่นี่แม้ว่าจะไม่มีเหตุแผ่นดินไหวแล้วครับ
ช่วงนี้กลางวันนะครับมี after shock ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ครั้งนะครับ บางคนไม่ไม่รู้สึกว่ามีมี after shock ไหม ช่วงนี้ก็ ต้องต้องต้องหลีกมาก่อนหลบมาก่อนเพราะว่าบ้านมัน พังแล้วมีอาการลอยลอยร้าว ของอาคารบ้านบ้านเรือนต้องต้องมาอยู่ใกล้ที่โล่งๆครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ที่คุณหมอคุยกับชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ความกังวลความกลัวที่จะอยู่ในอาคารเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน
โอ้โหครับค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า after shock มาบ่อยมากครับ เอ่อผมผมอยู่อยู่ตรงนี้ครับ after shock อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับบ่อยแล้วก็รุนแรงนะครับ บางทีก็มีกระเบื้องมีอะไรที่บ้านตรงนี้ก็เสียหายหลายหลังนะครับ
มีภาพของบ้านหลังหนึ่งที่พังไปทั้งหลังเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นอันนี้เป็นมีผลทางจิตวิทยาต่อคนที่นี่ไหม
โอ้มีเยอะครับมีเยอะครับเพราะว่า ทุกคนกังวลครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาอีกเดี๋ยวต้องมาอีกนะครับ ต้อง มีต้องมา after shock เรื่อยๆครับ เราเราต้องเลี่ยงเลี่ยงไม่ต้องอยู่ใต้ถุนไปดงไปดานบ้านต้องต้องเลี่ยงมาอยู่ที่โล่งๆครับ ครับ
เมื่อคืนเป็นไงฮะเมื่อคืนที่มี aftershock ทั้งคืนเนี่ยอยู่กันยังไง
นอนนอนที่โล่งครับกางเต็นท์บางทีก็เต็นท์ไม่มีไฟไฟฟ้าไม่มีอะไรไม่มีเพราะว่าไม่ได้เตรียมไว้นะครับก็ค่อนข้างจะลำบากครับ
มีคนอยู่ในบ้านไหมเมื่อวาน
ไม่มีใครอยู่ครับในที่นี้ไม่ไม่มีใครอยู่ในบ้านสักสักหลังนะครับเพราะว่ามันเป็นเขตที่ค่อนข้างจะรุนแรงมาก
อยากให้มีวิศวกรมาตรวจไหมฮะว่าโครงสร้างอาคารเป็นยังไงบ้านหลังไหนอยู่ได้อยู่ไม่ได้อันนี้ต้องการไหมฮะ
ต้องการแน่นอนครับต้องการแน่นอนว่าว่าว่าบ้านที่ไปขึ้นทะเบียนหรือลงทะเบียนไว้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าหลังที่ต้องต้องซ่อมแซมครับผม ในเขตในเขตนี้ครับ
ครับนั่นก็เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านห้วยสั้นยาวนะครับซึ่งถึงขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าต้องอยู่แบบนี้ต่อไปอีกกี่วันนะครับเนื่องจากว่าอาคารบ้านเรือนนั้นแตกร้าวไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่มีความมั่นใจว่าเมื่อไหร่ที่จะรู้สึกปลอดภัยที่จะกลับเข้าไปอยู่ในบ้านได้ อีกกรณีหนึ่งนะครับคือกรณีของโรงพยาบาลนะครับวันนี้คุณวรลักษณ์ อิศรางกูร ณ อยุธยาไปสำรวจโรงพยาบาลสองแห่งในจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้สถานการณ์ในวันนี้ถือว่าค่อนข้างวุ่นวายมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมีการที่จะต้องซ่อมแซมบางส่วนของโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับสถานการณ์เป็นอย่างไรไปติดตามจากคุณวรลักษณ์ อิศรางกูร ณ อยุธยาครับ
ดิฉันเดินทางมาถึงหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะสิ่งแรกที่พบก็คือป้ายประกาศป้ายนี้ที่ติดอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลซึ่งระบุว่าวันนี้ทางโรงพยาบาลจะงดตรวจผู้ป่วยนอกแล้วก็จะรับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะค่ะ มาถึงจะเห็นป้ายที่หน้าโรงพยาบาลติดไว้เลยว่าวันนี้ไม่รับ ผู้ป่วยนอกรับแต่ผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะทำไมถึงตัดสินใจ
ครับ ครับ เนื่องจากว่า เราเห็นว่ามันเกิดปัญหาเกิดมีความรุนแรงของแผ่นดินไหวและเมื่อเช้านี้เกิด
อืม
after shock อีกหนึ่งรอบ
ค่ะอย่างนี้ก็คือที่เห็นติดป้ายไว้ว่ามีผู้ป่วยนัด
อืม
เท่าไหร่อะไรยังไงก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าหมายถึงว่าคนที่มีนัดวันนี้มาถึงก็ติดต่อเจ้าหน้าที่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วคือจะได้วันนี้ก็คือจะไม่มีการตรวจ
ครับ ถ้าถ้าไม่ฉุกเฉิน สิบสองอาคาร คงต้องนับก่อนนะ
ทำไมถึงไม่อยากขึ้นไปอะคะ
กลัว
กลัวตอนมันไหวรู้สึกไหมคะ
มันไหวมันคล่อมคล่อมเนี่ยที่ยายอยู่น่ะ
อืม
เวลาเสียไปจะ ยายยายอยู่บนเนี่ย
ได้ยิน อ๋อคุณยายอยู่ชั้นอะไรคะ
ก็ชั้นเนี่ยชั้นชั้น
อยู่ชั้นสามอืม อืมแล้วรู้รู้สึกเลยใช่ไหม
คล่อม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 
อ๋อ
ทีวี
ก็เลยอยากอยู่ตรงนี้มากกว่า
อยู่ตรงนี้ก่อน
แล้วไม่ร้อนเหรอคะ
ร้อนอดทนเอา
อดทนเอา ตรงนี้เราเดินมาถึงเขียนเขียนว่าอาคารหกสิบแปดปีอนุสรณ์ตรงนี้เป็นตึก
สำหรับรักษาผู้ป่วยเด็กครับ
เป็นผู้ป่วยเด็กเท่านั้นใช่ไหมคะตึกนี้ทราบว่าเป็นตึกที่มีความเสียหายมากที่สุดของโรงพยาบาลเลย
ครับครับ ครับ ครับถ้าดูจากสายตาภายนอกจะรู้สึกว่ามันดูเสียหายเยอะจริงๆโครงสร้างอาคารอย่างที่บอกครับ
ค่ะ ค่ะ
วิศวกรได้มาตรวจสอบถึงสามทีมนะฮะแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าโครงสร้างอาคารยังปกติและปลอดภัย
ค่ะ ค่ะลองค่ะจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือเป็นบริเวณชั้นสี่ของตึกหกสิบแปดปีอนุสรณ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นตึกเด็กค่ะความเสียหาย
ครับ ครับเป็น ความเสียหายตัวอาคาร
ค่ะ
ของตึกเด็ก จากการตรวจสอบของวิศวการวิศวกร
ค่ะ
พบไม่พบความเสียหายใดๆในโครงสร้างทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะในอาคารสิ่งที่เห็นอยู่นี้เป็นเพียงภายนอกอาคาร
ค่ะ ค่ะ อย่างบริเวณอย่างนี้ตรงนี้คือคือจุดที่เป็นหน้าลิฟต์ถูกต้องไหมคะ
ครับ เป็นหน้าลิฟต์ ครับ
ตรงนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นในส่วนของเอ่อนอกนอกโครงสร้าง
นอกโครงสร้างครับ
คือยังไม่กระทบกับโครงสร้าง
เหมือนกับเป็นแผ่นที่มาปะไว้ให้มันดูสวยงามเท่านั้นเอง
ตรงจุดนี้นะคะคือบริเวณชั้นดาดฟ้าของตึกหกสิบแปดปีอนุสรณ์หรือว่าตึกเด็กของโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะตรงจุดนี้เองนะคะเป็นจุดที่มีท่อประปานะคะซึ่งเป็นท่อใหญ่ท่อเมนของโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยเกิดแตกขึ้นในขณะที่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะคะซึ่งขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็กำลังพยายามปีนขึ้นไปบริเวณที่ท่อประปาแตกเพื่อจะซ่อมแซมให้เสร็จสิ้นนะคะถ้าเกิดว่าซ่อมตรงจุดนี้ได้ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเด็กกลับเข้าสู่ตึกนี้ได้ค่ะ
ไม่ได้พยายามนะ
นอกจากที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วนะคะอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่ดิฉันเดินทางมาสำรวจก็คือที่โรงพยาบาลแม่ลาวซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายค่ะโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ใกล้กับจุดที่เป็นจุดศูนย์กลางในการเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้คือที่อำเภอพานประมาณยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นค่ะได้รับรายงานเบื้องต้นว่าหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวโรงพยาบาลแห่งนี้จะต้องอพยพผู้ป่วยทั้งหมดออกจากอาคารผู้ป่วยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ รบกวนพาชมนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานทราบว่าที่โรงพยาบาลแม่ลาวเนี่ยก็คือกระทบ หนักเหมือนกัน
ครับ ก็มีสิ่งของตกเรี่ยราด
บริเวณนี้คือห้อง
ห้องฉุกเฉิน
ฉุกเฉินค่ะ ข้าง ตรงส่วนส่วนนี้จะเห็นเป็นรอยร้าวชัดเจนนะคะ
แล้วก็พื้นก็ทรุดลง
อ๋อ
ทรุดลงสัก
ค่ะ
สองนิ้ว
ค่ะ เพราะว่าส่วนนี้เป็นเป็นส่วนที่ทางโรงพยาบาลนี่ต่อเติมออกมาจากส่วนหลักเดิมที่มีอยู่ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ทางเชื่อม
ค่ะ
ก็จะมีรอยแยก
อ๋อ
ตรงนี้ อาคารนี้ต่อเติม
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาในส่วนที่ต่อเติมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
แต่กลัวมัน
มีอะไรบ้างที่มันต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเวลาที่ลงมาอยู่ในพื้นที่แบบนี้
พื้นที่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อยกตัวอย่างเช่นเมื่อเช้าทำแผล
ค่ะ
การทำแผลคนแผลปกติเราจะมีอย่างสมมติว่าคนไข้ที่เป็นแผล
ค่ะ ตอนนี้ก็เห็นเหมือนทำแผลอยู่
ค่ะเป็นแผลเป็นแผลบางทีเราจะต้องใช้ผ้าม่านปิดมันก็ไม่มีแล้วไอ้ที่ที่อย่างเอ่อคนไข้ถ่าย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ่ายหรือว่าฉี่อะไรพวกนี้เราต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สหรืออะไรเงี้ยเราก็ทำลำบากเพราะเราไม่มีม่านกั้นเลย
อืม อ๋อ
อืมค่ะก็จะ
กังวลเรื่องเชื้อเรื่องอะไรบ้างไหม
เรื่องเชื้อเชื้อเอ่อ ของพวกนี้นะคะเออมันมัน พื้นอ่ะมันไม่ได้มาตรฐาน
อืม
เออปนเปื้อนได้หรือเปล่ามันอาจจะปนเปื้อนได้
อันนี้คือถังถังออกซิเจนที่ต้องใช้
ค่ะโซ่โซ่
ใช้โซ่
ตรงนี้เราไม่เคยปกติเราเราเป็นท่อแบบเขาเรียกว่าไปลาย
แล้วเรา ค่ะ ค่ะ
อ่าอ่าเป็นทางเดินเลยแต่ตอนนี้เราไม่มีพอลงมาเราไม่มีเราก็ต้องมาใช้ถังแล้วก็ใช้โซ่คล้องอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ที่จะต้องใช้โซ่คล้องไว้เนี่ย เป็นเพราะว่า
เวลาสั่นสะเทือนแล้วมัน
ค่ะ อาจจะ
ล้มลงอ่าค่ะเมื่อคืนนี้ก็ล้มลงในห้องนั่นนะคะ
ล้มอืม ค่ะ
ค่ะอืม
นี้ทำงานยังไงอะคะเมื่อวาน
ก็เราก็นึกถึงคนไข้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะเอาตัวเองเพราะว่า
ค่ะ อืม
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคนไข้สองเตียงที่อยู่ข้างบนเราก็ดูแลคนไข้เขาจนกว่าจะมีทีมอพยพย้ายลงมาให้ลงมาข้างล่างแล้วก็มาลงมาพร้อมกับเขาทั้งๆที่กลัวแต่ว่าเราก็ต้องดูแลชีวิตคนไข้เหมือนกัน
อืม อ๋อ ค่ะ เออ เออ
คุณณฐาครับทั้งหมดนี้คือความกังวลที่เกิดขึ้นกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัยแผ่นดินไหวนะครับทั้งไม่ว่าที่จะเป็นบ้านเรือนของประชาชนหรือว่าที่อยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆครับเนื่องจากว่ายังคงเกิด after shock ขึ้นอย่างต่อเนื่องและความกังวลที่จะเข้าไปอยู่ในอาคารที่มีสภาพแตกร้าวไปแล้วนั้นก็ถือว่าเป็นความกังวลที่หนักหนาสาหัสและคงต้องมีการเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะครับเมื่อสักครู่หนึ่งประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีที่ผ่านมาก็เกิดเหตุ after shock ขึ้นอีกหนึ่งครั้งระหว่างที่เรายืนอยู่ที่นี่นะครับวัดแรงสั่นสะเทือนจากการที่ยืนอยู่บนพื้นนั้นได้ชัดเจนและเสียงค่อนข้างดังด้วยทั้งหมดนี้คือความกังวลที่ทำให้ชาวบ้านนั้นยังคงไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตตามปกติได้ครับคุณณฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณสหพรคะยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ